เอาสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาที่วัดหลวงพ่อห้ามจนนะ มาแบบรีบๆนะครับพอดีมาซื้อของแวะมาแป๊บหนึ่งนะครับมารางวัลที่หนึ่งเมื่อคืนนี่ฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่10เลขงวดนี้เลขมงคล เลขมงคลแน่นะครับ มงคลมาแน่นะครับ ครับใครจะมาทำบุญมาอะไรก็มาเด้อท่านผู้ชมนะครับ ผมจะมาเอารางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวหรอกผมจ้องรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ไม่แบ่งคนขายอะ
มีเก้างวดนี้ยังไงมีเก้าแน่เก้ามาแน่เก้ามาแน่ แต่ว่าจะเก้าอะไร รับรองมีเก้าเก้าแน่นอนนะครับเก้าแน่นอนเก้าแน่นอน9 ล้านเปอร์เซ็นต์9 ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้นี่อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับเดี๋ยวพามาเอาตัวเลขนะครับ9 ล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็มีเก้างวดนี้ ถ้าเก้าไม่มาก็บ้านใครบ้านมันครับเก้ามาแน่นอนนะครับ แม่งวดนี้ได้ตัวไหนจ๊ะงวดนี้ได้ตัวไหนครับ
9 ค่ะ
เก้าใช่ไหม
9799
9799เอามาทำบุญด้วยกันนะครับ อยู่ที่วัดหลวงพ่อห้ามจนนะครับช่วงวันที่30นี้ก็มีบวชภาคฤดูร้อนใช่ไหม
จ้า มันจะมี799แล้วก็597ไม่รู้อะ
799 597 799 597
597 จ้ะ
แต่เมื่อคืนผมฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่10เลขอะไรเลข
97
97ใช่ไหมเลขพระองค์เลขประจำรหัสของพระองค์เท่าไหร่
จ้ะ 904
904เดี๋ยวไปหาลอตเตอรี่904ก่อนเดี๋ยวค่อยมาไหว้พระต่อนะครับแต่ว่า9มาแน่นอน
จ้ะ
มีคนว่า9มาล้านเปอร์เซ็นต์นะผมถามหลายคนแล้ว
ไม่รู้อะยายเล่นแต่9
เล่นแต่9ใช่ไหม
จ้ะ
ผมซื้อไปแล้ว95 9 9 ล้านเปอร์เซ็นต์904 409 1ไม่ก็901เดี๋ยวไปหาดูนะครับ ว่ามีไหมนะครับ9แน่นอน ถ้ามีก็ได้ซื้อนะครับ ไม่มีก็ไม่ได้ซื้อ9 9 904 904 409 904 409มีบ่ครับ904 409 904 409เอา
มีแต่4
โอ้
403
เดี๋ยวสวัสดีนะครับ เดี๋ยวมาทำบุญนะครับ มีน้อยก็ทำน้อยนะครับทำตามกำลังศรัทธานะครับ แวะมาขอพรนะครับ กับหลวงพ่อห้ามจนนะครับ ขอบารมีหลวงพ่อนะครับ คุ้มครองปกปักรักษาท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับคำว่าเจ็บคำว่าจนนะครับคำว่าไม่มีก็ขออย่าให้ได้เกิดกับท่านผู้ชมทางบ้านสาธุสาธุสาธุนะครับ เอามาแล้วก็ร่วมทำบุญนะครับค่าน้ำค่าไฟกับทางวัดไปนะครับปั๊บเสียบไม้สวรรค์ก่อนท่านผู้ชมปึ๊บ20 บาทนะครับ ใครที่จะเดินทางมาก็มานะครับ วัดใหม่สามัคคีหนองสโหนนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองไผ่นะครับ ปิดทองนะครับ เดี๋ยวปิดทองตรงนี้ปิดตรงไหนก็ได้ท่านผู้ชมมาตรงนี้แล้วกันเอานี่ สาธุ ปิดทองแล้วเราก็พลาดไม่ได้นะครับ ที่จะเสี่ยงนะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ เสี่ยงรางวัลที่ 1 นะครับ เสี่ยงรางวัลที่ 1 นี่ นี่ สาธุนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันจะได้เลขอะไร ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเสี่ยงลูกปิงปองกันนะครับ เอาไปลุ้นนะครับ เสี่ยงได้เราก็จะไปซื้อกันนะครับ ว่าได้เลขอะไร สาธุนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ เอารางวัลที่ 1 เลยนะครับ ผมว่าเอาสองตัวดีกว่า มันจะซื้อง่ายนะครับ ซื้อง่าย ซื้อง่ายดี เอาแค่สองตัวนะ เอาแค่สองตัว ซื้อง่ายดี 0 0 นะครับ มา 10 วัน 10 ใบ มันต้องมีสักใบที่มันถูกรางวัล 0 อะไรนะครับ 0 อะไร สาธุ ขอบารมีหลวงพ่อด้วยเถิดนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่นะครับ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ ที่นี้นะครับ ลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมีนะครับ ขอให้ได้โชคใหญ่นะครับ ลูกหลานจะบวชแก้บน บวชถวายนะครับ ร่วมสร้างวัดวาอารามให้เสร็จนะครับ ก็บำรุงพระพุทธศาสนานะครับ สืบต่อไปนะครับ เอา ตัวที่สอง 0 อะไรท่านผู้ชม 0 อะไร 0 อะไร 0 0 อะไร ลุ้นไปพร้อมกันท่านผู้ชม 0 0 07 เอ้า เดี๋ยวเราไปหาเลข 07 กันนะครับ 07 สาธุนะครับ สาธุ สาธุ ขอให้ได้รางวัลใหญ่เลย เดี๋ยวไปดูตัวเลขกันครับ เมื่อกี้เราไปนะครับ 07 ผมก็เลยมาหาลอตเตอรี่ 07 07 มีไหมแม่ค้า
มีจ้า
07 มันมี 007 นะครับ 391007 ว่า 391007 นี่แหละ 07 ที่ไปขอหลวงพ่อได้เมื่อกี้ มา 10 รอบมันต้องถูกแล้วท่านผู้ชม เอา 07 นี่แหละ แล้วก็ 07 เห็นใบหนึ่งแวบๆ อยู่เมื่อกี้ 07 507 ใช่ไหม
สองใบจ้ะ
เออ นี่ 507 07 ท่านผู้ชม ไป รวย